สวัสดีค่ะ พบกับจุ๋มศรีพาแซบเช่นเดิมนะคะ วันนี้เราจะมาทำอาหารอีสานอีสานกันแล้วจ้า ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ วันนี้ผักเหมือนเดิมค่ะ จุ๋มศรีเป็นคนชอบกินผักอะค่ะ เพราะฉะนั้นก็เหมือนแบบเน้นทำอาหาร <laughs> ทั้งเน้นทั้งกินนะคะ อะไรที่เป็นผักนะคะ วันนี้เราจะมาทำแกงอ่อมค่ะ มาดูนะคะว่าทำยังไงนะคะ ง่ายๆค่ะ เราก็จะมีนะคะใบมะกรูดพริกสดแล้วก็ตะไคร้นะคะ หัวหอมค่ะ ต้นหอมนี่เราจะมาใส่ในหม้อนะคะ แล้วก็จะมีผักเขาเรียกว่าผักอะไรอะ ผ้าบ้านเราเขาเรียกผักอะไรเนาะจุ๋มจำชื่อมันไม่ค่อยได้อะ ผักหินบ้านเฮาน่ะแหมส่วนอันหน่วยนี่ก็จะเป็นหน่วยบักแตงแตงบักแตงฝรั่งเด้อจ้ะเด้อ จุ๋มศรีสิเน้นที่ว่าอีหยังที่หาใส่ได้นะคะจุ๋มศรีก็สิใส่อันนั้นนะคะก็คือว่า หาอันใดใส่ง่ายๆในบ้าน จุ๋มศรีอยากกินอีหยังจุ๋มศรีก็เฮ็ดเองเด้อค่ะ ประมาณว่าทำเองกินเองที่บ้านนะคะ ไม่ได้ไปที่อื่นนะคะ แบบง่ายๆค่ะ ก็ไม่มีอะไรที่จะยุ่งยากนะคะ มามาค่ะ มาทำกันเลยนะคะ จ้ามาเบิงเด้อจ้าเฮ็ดอีหยังแน่ อันดับแรกนะคะ เรามาโขลกกระเทีหัวหอมแล้วก็พริกใบมะกรูดนะคะตะไคร้นะคะ โขลกให้ละเอียดนะคะ โทษทีค่ะตำให้ ละเอียดนะคะ ก็ไม่ต้องให้ละเอียดมากนะคะ เนี่ยเอาพอประมาณนี้นะคะ ประมาณคลุกคลิกนะคะ แล้วก็จะมาคั่วใส่กระทะนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำมันนะคะ เพราะว่าเราทำแกงอ่อมเนี่ยไม่ต้องใส่น้ำมันนะคะ เฮ็ดแบบอีสานบ้านเฮาเด้อจ้าเฮาจะใส่ปลาร้าเด้อจ้าเด้อบ่ใส่น้ำมันเด้อจ้า ปลาร้ากับเนี่ยค่ะ อันนี้คือหมู นี่หมูสามชั้นเอ้ยบ่แม่นหมูติดมันเด้อจ้าเด้อขอโทษจ้า หมูติดมันจ้ะก็เลือกเอาที่ว่าติดบ่เยอะเด้อค่ะเด้อ พอประมาณจ้ะบ่แม่นว่าติดแต่มันเด้อก็พอกินได้ เนี่ยค่ะเฮาสิมาคั่วใส่น้ำปลาร้าเด้อค่ะเด้อแกงอ่อมนี่ใส่ปลาร้าเด้อจ้ะส่วนปลาร้านะคะ แล้วแต่ยี่ห้อที่ท่านชอบนะคะ อันนี้แล้วแต่ใจชอบใครชอบยี่ห้อไหนก็ใส่ได้นะคะ ก็คือจุ๋มศรีไม่เน้นนะคะ มาค่ะ ผัดให้หอมนะคะ ผัดให้หอมค่ะ แล้วเราก็จะใส่มะเขือเทศนะคะ แล้วก็แตงกวาฝรั่งนะคะ ก็เหมือนแบบเนี่ยค่ะ เป็นแตงกวาฝรั่ง ถ้าบ้านเราก็เหมือนแบบน้ำลูกอะไรนะลูกน้ำลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จุ๋มศรีเน้นผักนะคะ ค่ะ มาผัดให้เข้ากันสักหน่อยนะคะ พอให้มันสุกๆเนาะ ผัดให้เข้ากันกับ หมูติดมันนะคะ แล้วก็น้ำปลาร้านะคะ เนี่ยค่ะ หอมหอมแม่เนี่ยหอมน้ำปลาร้าไหมจ๊ะแม่ดูนะ กลิ่นโชยๆเลยค่ะพู้นนะหอมอีหลีค่ะ จ้า เนี่ยค่ะ พอให้เขาสุกนะคะ พอหมัดเนี่ย พอเป็นหมาดๆหน่อยนะคะ สุกพอประมาณนะคะ ไม่ใช่ว่าสุกเลยเนาะ คือเราเน้นหอมนะคะ นี่เราก็จะมาตามด้วยผงชูรสค่ะ มาปรุงรสกันนะคะ แล้วก็เกลือเล็กน้อย ถ้าคนไหนชอบน้ำปลาก็ใส่น้ำปลาก็ได้นะคะ แล้วก็รสดีค่ะรสดีจุ๋มศรีอาจจะใส่เยอะหน่อยนะ เพราะว่าเน้น <laughs> รสดีค่ะ แล้วก็เราจะมาชิมทีหลังเอานะคะ อย่าใส่เยอะนะคะ จุ๋มศรีจะมาชิมทีหลังนะคะ เวลาทำเนี่ยบางทีจุ๋มศรีก็ลืมชิมนะคะ เวลาทำคลิปเนี่ย แต่ก็ส่วนมากจะมาชิมทีหลังนะคะ แต่จุ๋มศรีกะเอาด้วยความเหมือนแบบความเคยชินนะคะ เราเคยชินรสนี้เราก็จะเหมือนแบบเคยชินกับมือที่ทำนะคะ ก็เลยจะไม่ค่อยชิมเท่าไหร่นะคะ ส่วนผักนี้จะมีต้นหอมนะคะ แล้วก็ผักกาดเขาเอิ้นว่าหยังเนาะผักกาดขาวบ้านผักกาดหินบ้านเฮาน่ะจ้ะ แล้วก็มีผักไส้ด้วยจ้ะผักไส้นิดหน่อยนะคะ ก็คือแล้วก็กะหล่ำนิดหน่อยค่ะ คือจุ๋มศรีเน้นผักนะคะนี่เห็นไหมเขียวขจีเลยค่ะ เขียวๆค่ะ เน้นผักนะคะ แล้วก็ผักเนี่ย ดูเหมือนเยอะใช่ไหมคะ แต่ไม่เยอะเนาะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ น้ำล้างครกเรายังใช้ได้ค่ะ เนี่ย ใส่ลงไปนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะน้ำนะคะ เอาพอแค่ล้างครกนะคะ เสียดายเครื่องโขลกนะคะ ค่ะ เราจะมาเน้น ผักให้ยุบลงไปข้างล่างหน่อยนะคะ คือให้เขาสุกนะคะ เนี่ยค่ะ เราจะมาเน้นเน้นเน้นให้เขาสุกนะคะ ส่วนน้ำก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เอาพอคลุกคลิกนะคะ อย่าใส่เยอะนะคะเนี่ย เดี๋ยวจุ๋มศรีจะมารอให้เขาผักสุกนะคะ เราจะมาเน้นผักลงข้างล่างนะคะ รอให้ผักสุกนิดนึงเนาะ จ้ะเรามาดูกัน เนี่ยค่ะ เนี่ย จุ๋มศรีก็เนี่ยค่ะ ทำให้เห็นเลยค่ะว่าเน้นเน้นผักลงไปแล้ว พอมันสุกมันยุบลงไปเหลือแค่นี้เองค่ะ จากที่ว่าเต็มกระทะนะคะเนี่ย <laughs> พอมันสุกก็จะได้นิดนึงค่ะ คือพอกินได้ประมาณ ถ้าจุ๋มนะก็กินได้ประมาณ2ถ้วย2ครั้งนะ เพราะว่าถ้ากินอ่อมเนี่ยจุ๋มไม่ค่อยกินข้าวนะคะนี่ค่ะ สีสันสวยสวยนะคะเนี่ย มาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เรามาจัดถ้วยรอเลยค่ะ ยังไงจุ๋มศรีฝากช่องด้วยนะคะ ในช่อง YouTube นะคะ จุ๋มศรีพาแซบค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็เพจจุ๋มศรีด้วยนะคะ ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ คือจุ๋มศรีชอบกินนะคะ แล้วก็ชอบทำนะคะ เลยอยากเอามาแบ่งปันนะคะ แล้วก็เอาแบบเน้นง่ายๆง่ายสบายๆนะคะ สไตล์จุ๋มศรีจ้า มาค่ะ มากินข้าวกันข้าวเหนียวร้อนๆค่ะ